สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับรายการเวทีชาวบ้านนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเรามาดูว่าในพื้นที่ตรงนี้เรียกว่าตำบลพระแท่นนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งนะที่มีชาวชุมชนเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียวนะฮะแล้ววันนี้เราพูดคุยกับสามท่านนะครับท่านแรกก็จะเป็นท่านนายกเทศมนตรีตำบลพระแท่นนะครับท่านนายกทรงศักดิ์โชตินิติวัฒน์นะครับนั่งอยู่ด้านนู้น
ครับสวัสดีครับ
นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับขยับมานะครับพี่หน่องนะครับคุณรุ่งอรุณนิยมสุขนะครับอยู่หมู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามตำบลพระแท่นนะครับเรียกพี่หน่องนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับนั่งอยู่ข้างผมนะฮะก็คือคุณประเทืองผู้ห้อยนะฮะหรือว่าป้าเทืองอยู่หมู่สิบสองตำบลพระแท่นสวัสดีทั้งสามท่านนะครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นายกครับ อ่าก็เดี๋ยววันนี้เราพูดคุยกันสบายๆนะฮะก็เริ่มที่ท่านนายกก่อนแล้วกันท่านนายกครับอย่างพื้นที่ที่ตำบลพระแท่นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มีพื้นที่ยังไงเราดูแลประชาชนพื้นที่มากน้อยจำนวนประชากรมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ คือพระแท่นในในเขตเทศบาลในพื้นที่ปกครองประมาณ สิบจุดหก ตารางกิโลเมตรนะครับ
ครับ
แล้วก็มีประชากรอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย คนนะครับ
อืม
โดยอาชีพส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาชีพรับจ้าง แล้วก็เป็นเกษตรกรรม
ครับ
นะเป็นทำนาเป็นหลัก แล้วก็มีพืชไร่ แล้วก็เป็นพวกปลูกผัก ตรงเป็นแปลงข้าวโพดครับ
อืมก็ส่วนมากจะเป็นพื้นที่เกษตรกร
ใช่
ในในพื้นที่นี้มีเอ่ออย่างเช่นโรงงานอุตสาหกรรมอะไรในพื้นที่เยอะไหมครับ
เอ่อ ไม่มีเลยครับ
อ๋อไม่มีเลยส่วนมากจะทำไร่ทำเกษตรซะส่วนใหญ่
ครับ ใช่ทำไร่แล้วก็รับจ้างครับ นอกจากพื้นที่ใกล้เคียงก็จะมีโรงงานไทยฟู้ดซึ่งอยู่เขตอบต
อืม
ครับแต่ไม่ได้อยู่ในเขตเทศบาล
อืม ครับครับอย่างในพื้นที่ของเอ่อเทศบาลตำบลพระแท่นเนี่ยนะฮะเอ่อชาวบ้านส่วนส่วนใหญ่เนี่ยจะร้องเรียนปัญหาเรื่องอะไรบ้างครับที่เราได้ยินได้ฟังมา
อ๋อปัญหาที่เราได้ยินบ่อยๆก็คงเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะครับเรื่องของไฟฟ้าดับ
อืม ครับ
เรื่องของน้ำไม่ไหล แล้วก็มีเหตุรำคาญ เอ่อ อย่างเช่นเราเรามีเอ่อลงเขามีการเลี้ยงไก่อยู่คอกหนึ่ง อันเนี้ยบางทีช่วงที่เขาจะจับไก่จะมีกลิ่น
อ่า
ชาวบ้านก็จะร้องเรียน
ครับ
และบางส่วนก็จะมีอย่างเช่น เอ่อ เผาถ่าน มีควันอะไรเงี้ย เราเขาก็จะร้องเรียนมา
ครับ
แล้วก็เรื่องยุงเยอะให้เราไปช่วยฉีดยุงนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องที่เป็นหลักประจำที่เรามีบริการก็คือเรามีรถแอมบูเลนซ์
ครับ
นะให้การบริการเวลาผู้ป่วยฉุกเฉินเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
นะอันนี้ก็จะใช้งานอยู่เป็นประจำครับ
อืม ก็คือจะดูแลทุกสุขนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ ครับ
สามารถบอกได้หมดเลย
ครับ
เทศบาลก็ยินดีช่วยตรงไหนที่อยู่ในความรับผิดชอบก็ช่วยได้เต็มที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอ่ะทีนี้มาถึงข้างๆผมเลยป้าเทือง
จ้ะ
ได้ข่าวว่าวันนี้แต่งตัวสวย
<laughs> ก็บอกว่าออกทีวีก็เลยแต่งตัวสวย
<laughs> ป้าเทืองอยู่พื้นที่ไหนนะเมื่อกี้ผมบอกว่าอยู่หมู่อะไรนะ
หมู่สิบสองค่ะ
หมู่สิบสองตำบลพระแท่น
ค่ะ จ้ะ
ทำอะไรบ้างครับทุกวันนี้
อ๋อกิจกรรมประจำวันก็คือค่ายขาค่ายค่ายแกงค่ะ
อ่า ขายแกง
จ้ะ
นะฮะเป็นรถหรือเป็นอะไรฮะ
ไม่พวงตะกร้าถ่ายรถเครื่อง
อ๋อ
เอาตะกร้าผูกจ้ะ
ขับไปไหนบ้างอะขี่ไปไหนบ้าง
ก็มาแค่ตลาดประแทนก็เฉพาะตรงบริเวณเทศบาลประแทนนอกๆตลาดนะจ๊ะ
อ๋อ
ก็ไปซื้อพอตอนบ่ายก็ไปซื้อเย็นก็มาเกียมเช้าก็ลุกทำ
อืมเมนูเด็ดของเราคืออะไรฮะ
ผัดหมี่ค่ะ
ผัดหมี่
จ้ะเทศบาลทำบุญยังเอามาเลี้ยงพระเลย
ฮะวันนี้มาเป็นตัวแทนชาวบ้าน
จ้ะ
ว่าในของของป้าเทืองเองเนี่ยดูแลหลายอย่างผมได้ยินมาเรื่องของชมรมผู้สูงอายุ
จ้ะ
อะไรต่างๆนี่ทำยังไงบ้างฮะเราดูแลยังไงบ้างฮะ
เริ่มเอาข้อในเข็ดในก่อนค่ะ
อ่ะผู้สูงอายุก่อนหรือว่ากลุ่มเปราะบางก็ได้อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อผู้ อ๋อกลุ่มเปราะบางก็ผู้ยากไร้อะ
ครับ
จ้ะผู้ยากไร้แถวบ้านก็มีพึกหนึ่งติดเตียงซ่องไม่มีจะกินไม่มีคนดูแล
ครับ
ฉันก็ไปดูเป็นตัวแทนของชาวบ้านแล้วก็เอามาเสนอเทศบาล
อืม
แล้วท่านนายกก็ส่งพนักงานไปดูกรรมการไปดูถ้าเคสไหนที่ฉันเสนอไปถ้าได้เขากลุ่มเปราะบางผู้ยากไร้ก็เขาก็จะมีข้องไปให้
อ๋อหมายถึงว่า
จ้ะ
เอ่ออย่างป้าเทืองเนี่ยป้าเทืองก็จะดูว่า
จ้ะ
เอ่อในพื้นในหมู่บ้านของเราเนี่ย
ในหมู่บ้านจ้ะจ้ะเฉพาะหมู่บ้าน
มีผู้สูงอายุอาจจะผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ยากไร้เราก็จะไปช่วยเขาเบื้องต้นแล้วก็
จ้ะ จ้ะจ้ะ ใช่ใช่
ร้องมายังรัฐ
แล้วก็มาเทศบาลบอกจะแล้วก็มาประชุมบนนี้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดถ้าเขาว่าอันไหนเคสไหนถ้าได้ก็จะยกมือถ้าไม่ให้ก็ไม่ต้องยกมือ
เทศบาลให้มาช่วย อ๋อ อ่า
จ้ะ
<laughs> แล้วดูยังไงดูยังไงเวลา
<laughs>
อ่าก็ก็พอฉันเสนอมาแล้วก็ก็มาเข้าที่ประชุมกรรมการนายกนายกผู้อะไรเนี่ยพนักงานก็เขาก็ลงไปดูพื้นที่เสร็จแล้วก็อย่างกับฉันเสนอคนนี้เคสนี้ไม่ได้เขาก็จะมาว่าเขาก็จะมาออกอะไรอะข้างล่างไอ้ทีวีอะไรเนี่ย
เขาเขาดูดูยังไง ครับ อ่า
ถามว่าคนนี้ให้ไหมอะไรเงี้ยคนนี้ผ่าน
เป็นจอ
อ่าไม่ได้อ่ะคนนี้ล่ะได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อ๋อเขาก็ติด
เดี๋ยวผมขอเสริมนิดได้ไหมครับคือที่น่าเทืองเขาทำหน้าที่เนี่ยเขาเป็นกรรมการที่
ครับครับท่านนายก
กรรมการหมู่บ้านจ้ะ
พิจารณาเรื่องเอ่อกองทุนผู้ผู้ยากไร้คือเทศบาลประเทศเราเนี่ยมีตั้งกองทุนผู้ยากไร้ขึ้นมา
ครับ
หนึ่งกองทุนเพื่อช่วยเหลือเอ่อผู้ที่อะไรอะ ไม่มีรายได้ขาดคนดูแล
อืม
ซึ่งมีปัญหาอยู่ในพื้นที่ของเรา เพราะว่าบางทีเนี่ยเราคิดว่าไปทำบุญที่นู่นที่นี่ก็ไปช่วยคนชรามั่งช่วยเด็ก
ครับ
พิการอะไรพวกนี้แต่ว่าในพื้นที่เราก็ยังมีคนที่ลำบากอีกเยอะ
อืม
ผมก็เลยตั้งเป็นกองทุนต่างหากขึ้นมา โดยกองทุนนี้มาจากที่พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่เนี่ยร่วมกันบริจาคก้อนหนึ่งขึ้นมาแล้วแล้วก็น้าเทืองเนี่ยเป็นกรรมการในหมู่นั้น
อ๋อ ครับ
เราจะมีกรรมการแต่ละหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านละสองคน
อืม
เพื่อมานำเสนอ มันจะได้ไม่เป็นกองทุนที่แบบเอออยากให้ใครก็ให้มันมีการกลั่นกรองจากชุมชนจากหมู่บ้าน
ครับ
พอกลั่นกรองมาเสร็จใครที่ยากไร้ดูแล้วลำบากเนี่ยเราก็จะมาเข้าในที่ประชุมโดยมีคณะกรรมการเนี่ยทุกหมู่ของเรามีสิบสองหมู่
ครับ
หมู่ละสองคนก็ยี่สิบสี่คน
อืม
นะครับเราก็มาพิจารณาแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ไปดูว่าเออมันเป็นจริงไหม เออบ้านนั้นที่เสนอมาเนี่ยเออบ้านเขา สมมุติว่าเขาเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงจริงแต่บ้านเขาใหญ่ลูกหลานเขาดูแลดีเงี้ยเราไปดูเอ้ยอันนี้ยังยังไม่ถึงขั้น
อืม อืม
นะเพราะว่าการพิจารณาแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ
เราก็ใช้เกณฑ์เทศบาลเป็นหลัก
อืม
นะครับก็จะมีปีหนึ่งเราก็ออกเอ่อให้เงินสนับสนุนเนี่ยรายหนึ่งประมาณ สามพัน บาทนะซื้อเป็นของให้เนี่ย สองพัน บาทของใช้ส่วนตัว พวกแพมเพิร์สเอ่อเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็มีเงินให้ หนึ่งพัน บาท
อืม
เอาไว้ติดตัวเผื่ออยากต้องการใช้จ่ายอะไรจำเป็น
ครับ
อันนี้เป็นกองทุนที่เราตั้งขึ้นมาเฉพาะเทศบาลของเราครับน้าเทืองเขาเป็นกรรมการกองทุน
อ๋อ อ๋อ เป็นกรรมการกองทุนแสดงว่าเป็นที่รู้จักของทั้งหมู่บ้านเนี่ย
ใช่
ถ้าเกิดว่าผมขับรถเข้าไปที่
จ้ะ
อ่า หมู่หมู่สิบสอง
สิบสอง
นี่ถามรู้จักป้าเทืองหมด
รู้จักจ้ะ
เหรอครับ
ถ้าเขาเกลียดเขาก็บอกไม่รู้จัก
<chuckles>
<laughs> รู้จักหมดแล้วครับ
พูดเล่น
อ๋อ
น้าเทือง
พูดเล่น
อะนี่ถ้า ถ้าในกรณีที่มี เอ่อ ผู้ยากไร้ หรือว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง หรืออะไรก็แล้วแต่ ยกตัวอย่างมาให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า เขาลำบากยังไง คนที่เขา เขาได้กองทุนอย่างที่ท่านนายกบอก
ไอ้ไอ้ที่ลำบากก็คือว่าบ้านหนึ่งบ้านไม่มีไม่มีคนดูแล
อืม ครับ
จนจริงๆ
อือฮึ
ถ้าจนไม่จริงถ้าเรามาเสนอกรรมการเข้าไปดูก็ไม่ได้ ทีนี้มันไม่ได้กันนะที่ว่าต้องต้องแจกต้องอ่าใช่
อืม เราก็คือต้อง เราก็เองก็ต้องพิจารณาดูว่า
ใช่ใช่
อ่า ใครที่เดือดร้อนจริง ๆ เขาอาจจะไม่มีคนดูแลที่บ้านเลยอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่
ก็เป็นว่า อย่าง อย่างของอ่า
จ้ะ
หมู่บ้านของเราเนี่ย
จ้ะ
เราก็ดูแลว่าใครนะที่
จ้ะ
อ่า มีความยากลำบากนะครับ หรือว่าจะ
จ้ะจ้ะ
อะไรก็แล้วแต่เราก็คือจะรวบรวมไปนะฮะ
ใช่จ้ะ
เอ่อ แล้วก็ไป ไปร้องกับทาง อ่า ท่านนายกก็ได้ ท่านนายกก็จะช่วยมา
ใช่ใช่มาที่เทศบาลจ้ะ
อืม แล้วนอกจากนี้ล่ะครับ มีไหมครับ อย่าง อย่างเช่น เรื่องของ เอ่อ เราเข้าไป อ่า ร้องเรียนเอง อย่างเช่นว่าในหมู่บ้านของเรามันประสบปัญหาในเรื่องอื่นๆด้วยอย่างเงี้ย มีไหมครับ
เรื่องอื่นมันก็มีจริงๆมันก็เรื่องไงถังขยะเรื่องอะไรเงี้ยคนอื่นมาทิ้งเรื่องอะไรแล้วเราก็มาบอกนายก
เออ เออ
หมู่ตั้งหมู่บ้านอะมาทิ้งอะ
อ๋อ
ตั้งตำบลนะมาทิ้งของเราเลยฉันก็ว่าเข้าบางคนก็โกรธฉันแบบคนรู้จักอะถึงเป็นคนตั้งตำบลตั้งหมู่บ้านแต่ก็มาตลาดนัดก็มาเจอกันอะไรเงี้ย
เอาขยะ อะฮะ
เขาก็จะใส่ถุงมาทิ้งแล้วที่ก็มามาท่านก็มาบอกเทศบาลว่าโอ้โหไม่ไหวหรอกทิ้งกันนะดูเลยว่าเงี้ย
อา
ใช่แล้วก็ถ้าน้ำน้ำที่ไหนเขา ท่อแตกฉันเห็นฉันก็มาแจ้งเทศบาลแจ้งรองเรนู
ครับ อืม
บางทีก็แจ้งนายกตรงๆทิ้งก็ถ้าไม่นั้นก็ต้องแจ้งรองกว่าจะมาถึงนายกที่ลั่งไง
อืม ครับ บางคนก็เลย
ไม่รบกวนใช่
บางส่วนอาจจะไม่ชอบเราแน่
ใช่จริงๆเขาก็ว่าเราพูดมาก
ๆ อ๋อเหรอ ไปไปขัดเขาไงไปขัดเขาใช่ไหมนะ
อืมใช่ใช่
อ่ะอีกพี่หน่องครับพี่หน่องพี่หน่องทำอะไรครับณปัจจุบันนี้
ค่ะ ณปัจจุบันนี้ทำเกษตรกรค่ะแล้วก็ค้าขายด้วยค่ะ
อืม ครับเออแล้วเอ่อเราเรามีปัญหาอะไรไหมครับในหมู่บ้านของเราอยู่หมู่ที่เท่าไหร่นะครับ
หมู่ที่สามค่ะ
หมู่ที่สามที่ตำบลพระแท่น
พระแท่นค่ะ
นะฮะในหมู่บ้านเราทำอะไรบ้างครับ
อ่าก็ส่วนมากก็จะเกษตรกร
อืม
แล้วก็รับจ้าง ค่ะ
อืมรับจ้างแล้วเอ่อ มีเรื่องร้องเรียนอะไรไปยังเทศบาลบ้างไหมครับ
ก็ส่วนมากก็เป็นน้ำเรื่องน้ำบางทีน้ำดำมั่งอะไรมั่งเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มาร้องเรียน
ครับ
แล้วก็มาอ่าโทรบอกนายกอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าก็
แล้วก็ทางไลน์แจ้งทางไลน์
ครับแจ้งทางไลน์
แล้วท่านก็ไปดูค่ะ
อ๋อแสดงว่าอย่าง เอ่อในในพระแท่นเองก็จะมีกลุ่มกลุ่มไลน์อย่างนี้ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะมีค่ะ
อ๋อแล้วก็คือใครจะมีเรื่องอะไรก็เข้าไปร้องเรียนหรือว่าเข้าไปแจ้งได้ว่าให้
ใช่ค่ะ ค่ะ หรือไม่ก็โทรหานายกโดยตรงเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโทรหานายกโดยตรงก็ได้นะครับเอ่อแล้วแล้วนอกจากนี้ล่ะครับในส่วนของเอ่อของของพี่เองเนี่ยเรื่องของการที่เราเป็นเป็นตัวแทนของชาวบ้านด้วย
ใช่ ใช่
นะฮะเราเราทำอะไรบ้างครับมีกิจกรรมอะไรบ้างไหมครับ
ก็คือกิจกรรมก็คือว่า เอ่อคือผู้สูงอายุอ่ะคืออายุมากขึ้น
ครับ
ก็เลยมาเอ่อคือปวดเมื่อยมั่ง แล้วก็คือมาคุยกันนะคะ
ครับ
ว่าปวดเมื่อยเออเป็นโรคนู้นโรคนี้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยมานั่งคุยกันว่าเราตั้งชมรมไหม
อืม
อ่าออกกำลังกายกันไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่าแล้วเราก็มาเสนอนายกมาของบนายกอะไรเงี้ยเพื่อที่จะจ้างครูก่อน
อือฮึ
อ่าค่ะ
อืม แล้วอ่าอย่าง เมื่อมาแจ้งกับทางเทศบาลแล้วหรือท่านนายกแล้วเนี่ยเขาดูแลสนับสนุนเราเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะ สนับสนุนเรื่องอ่าการอ่าซื้อของอุปกรณ์ แล้วก็อ่าค่า ค่าจ้างครูอะค่ะ
ครับ
ใช่
หมายถึงว่าเรามีกิจกรรมชมรมนะครับที่ที่เราจัดกัน
ใช่ค่ะ ตั้งขึ้นมาค่ะ
ตั้งตั้งขึ้นมาแล้วก็มามาบอกกับทางนี้เขาก็จะช่วยสนับสนุน
ใช่ สนับสนุนค่ะ
เอ่ออาจจะเป็นอ่าค่าจ้างของครูที่จะต้องมาสอนเป็นอ่าการเต้นแอโรบิกอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะท่านนายกเสริมเรื่องนี้หน่อยไหมครับว่า
ใช่ ใช่
ครับผม
อย่างเทศบาลเองเนี่ยเขาประชาชนเขามีเอ่อกิจกรรมเขาทำกันอยู่แล้วก็เราจะเข้าไป support เขายังไง
ครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักที่ผมสนับสนุนนะเพราะว่าอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วม
ครับ
เวลาผมประชุมทุกครั้งผมจะบอกว่าเทศบาลเนี่ยเป็นของทุกคนนะไม่ใช่เป็นของนายกเป็นของปลัด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มันมีส่วนร่วมเทศบาลอย่างกรณีพี่หน่องเนี่ยเขาก็รวมกลุ่มกันอยากจะออกกำลังกายแล้วผมก็เลยใช้งบประมาณของสปสชเนี่ยในช่วยในเรื่องส่งเสริมสุขภาพให้ให้ทำเรื่องเข้ามาเป็นกลุ่มชุมชนรวมตัวแล้วก็ตั้งงบประมาณเข้าไปสนับสนุน จ้างครูมาสอนแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ ก็ปีละครั้งทีนี้ชมรมนี้ก็เลยทำให้คนเนี่ยมาร่วมกันเต้นแอโรบิกมั่งมาลำมั่งก็ทำให้มีความเข้มแข็ง
ตอนเช้าเนี่ย
เวลาเทศบาลมีกิจกรรมอะไรเนี่ยเขาก็จะมาแสดง
อา
มีคณะดูงานมาเขาก็มาแสดง
แสดงทุกครั้งค่ะ
นะครับและล่าสุดเนี่ยได้รับเกียรติไปประกวดนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ใช่ค่ะ
ประกวดรายการอะไรนะ
อ่าไลน์แดนนะคะ
เขาเรียกอะไร line dance นะก็กลุ่มเนี้ย
อ๋อประกวดเต้น Line Dance
ใช่ค่ะ
ใช่ก็ออกไปประกวดได้รางวัลมาด้วย
อ๋อโอ้ไม่ธรรมดา
นะครับ
ค่ะ
เนี่ย
ใช่
เพิ่งปีแรก
ใช่แล้วเขาก็อะไรมีความมีสุขภาพที่แข็งแรง
ครับ
มีทั้งกายทั้งใจนะเพราะว่าในกลุ่มเขาจะรวมตัวกันมีกิจกรรมอย่างวันเด็กเนี่ยเขาก็รวมตัวกันมาออกซุ้มกับทางเทศบาลคือมีส่วนร่วมกันตลอดนะครับทำให้เทศบาลกับภาคประชาชนเนี่ยใกล้ชิดมีอะไรพูดถึงว่าติดต่อ
ครับ
ค่ะ
ประสานงานได้ทุกเรื่อง
มีงานกฐินที่วัดก็ไป
อืม
อ่าก็ไปแสดง
แสดงกันค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ก็ทำให้กลุ่มเนี่ยมีความภาคภูมิใจ
ตื่นตัวด้วยค่ะ
ครับ เออๆดีเลยเพราะว่าก็คือเราเรา
<laughs> ดีมากค่ะ
เราช่วยกันเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ใช่
คือเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรพวกนี้เราก็ดูแลกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
เวลามีเหตุการณ์หรือว่ามีอะไรก็แจ้งมาที่เทศบาลก็
ใช่ใช่
ใช่
เทศบาลก็พร้อมดูแลอยู่แล้ว
พร้อมดูแลค่ะ
ใช่
อืม
ครับ
นะครับอย่างนี้พูดถึงสุขภาพแล้วเนี่ยอ่าจะมีปัญหาเรื่องของอย่างเช่นกรณีที่เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าเราอาจจะได้ยินข่าวนะครับจากอ่าสื่อต่างๆว่ามันโอ้มันมีฝุ่นมันมีอะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าของเราเนี่ย
อืม
อ่าหากถ้าผมมองนะอาจจะอยู่ใกล้กับจะเป็นเกษตรกรบางทีปลูกไร่อ้อยด้วยอะไรแล้วก็มีการเผากันอะไรอย่างเงี้ยเคยมีปัญหาเรื่องนี้บ้างไหมครับ
อ่าค่ะค่ะ อืม ก็เคยมีช่วงที่ว่าเผาอ้อยอะค่ะแต่ช่วงเนี้ยปีสองปีเนี้ยคือเขาไม่ให้เผาแล้วใช่
เท่าที่เรามอง อืมๆลดลง ลดลงอืมๆๆอืมๆแล้วในในกรณีนี้เองนะอย่างเทศบาลครับท่านนายกอันนี้เราเราทำยังไงได้บ้างอะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ใกล้จะถึงช่วงฤดูที่อาจจะมี
ใช่ค่ะก็เลยลดลง ใช่ค่ะ
คือจริงๆเรื่องเรื่องรณรงค์เนี่ยเราทำมาตลอดนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เอ่อเราจัดทำโครงการคัดแยกขยะแล้วก็เรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราประชาสัมพันธ์โดยทั่วไปเลยโดยเฉพาะเรื่องการจุดจุดขยะ
เรื่องของพวกนี้แล้ว ครับ ครับ อืม
จุดฟางอะไรพวกนี้เราจะรณรงค์ว่าไม่ให้จุดโดยเฉพาะพวกเศษกิ่งไม้ใบหญ้าเนี่ยเราจะให้รวมกันไว้เอาไว้สุมไว้ใต้ต้นไม้นะครับแล้วก็มีมีวัสดุล้อมเนี่ยพอนานๆไปเนี่ยมันก็เป็นปุ๋ย
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในในพื้นที่เราเนี่ยก็จะลดการเผาไปเยอะมากเลย
ใช่แล้วก็มีการคัดแยกขยะกันด้วยค่ะ
นะครับเรา เรามีการคัดแยกขยะ
อืม
แล้วก็ส่งเสริมให้รู้จักดำเนินโครงการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนเพราะฉะนั้นแต่ละบ้านในพื้นที่เราก็จะมีการคัดแยก
อืม
คัดแยกขยะ
ขยะแล้วก็รู้เรื่องขยะ
อืม
การทิ้งก็จะมีการคัดแยกก่อนทิ้งทำให้เทศบาลก็มีภาระในการกำจัดน้อยลง
ใช่
อืม
แล้วขยะที่เขาแยกเขาก็ไปทำประโยชน์ได้
ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นขยะรีไซเคิลเนี่ยเขาไปขายได้มาช่วยเป็นค่าน้ำค่าไฟ
อืม
ถ้าเป็นขยะอินทรีย์เนี่ยเขาก็ไปหมักเป็นปุ๋ย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใส่ต้นไม้
ใส่ต้นไม้
อืมพี่หน่องพี่หน่องเสริมอย่างของพี่หน่องเนี่ย
ค่ะ
ทำอะไรบ้างมีคัดแยกขยะด้วยไหม
ก็คัดแยกขยะใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ชักชวนคนในชุมชนนั่นแหละค่ะให้มาเห็นบ้านเรา
อืม
ค่ะเพราะบ้านเราทำไว้อะค่ะ
ครับครับ
เราทำเป็นแปลงคีโฮอะค่ะปลูกผักไว้ใช่ไหมคะพอเราเราคัดแยกขยะเสร็จเศษอาหารที่เราเหลือๆเราก็มาใส่ซึ่งเป็นปุ๋ยค่ะ
อืม ครับทีนี้เอ่อเราเราได้ยินว่าเอ่อบางคนจะบอกว่าเราอะมีโครงการคัดแยกขยะนะท่านนายก
ใช่
เราแยกขยะเอ่อแบบนี้แบบนี้แบบนี้แยกเสร็จปุ๊บ พอเอ่อเทศบาลหรือว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยมาเก็บขยะไปก็ไปรวมเหมือนเดิม
อ๋อ
เป็นอย่างงี้ไหมครับของเทศบาลที่ที่พระแท่นนี่เป็นยังไงบ้าง
ของเทศบาลไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ คือเราแยกเนี่ยให้ชุมชนเขาแยกแล้วเขาเก็บไว้
ครับ
ที่เหลือก็คือว่าที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ทิ้งถังขยะเทศบาลเทศบาลไปกำจัด
น้อยมากค่ะ
อา
เขาเราไม่ได้ไปเก็บว่าเป็นนี้เป็นถังรีไซเคิลขยะเปียกขยะอันตรายเราเราไม่ได้ไปเก็บ
อาๆ
เราให้ชุมชนเขาแยกเอง
อืม อาเขาแยกกันเอง
อ่าแยกเองแล้วของที่เป็นรีไซเคิลเขาไปขายเอง
แยก
อ่าหมายถึงว่าเขาแยกเช่นอาจจะเป็นยกตัวอย่างเป็นขวดขวดพลาสติกอย่างงี้
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ก็
เขาไม่ได้ฝากทิ้งเขาก็ไปขาย
ไม่ได้ฝากทิ้งคือเก็บเองแล้วก็เอาไป
ค่ะ
ใช่
ใช้ประโยชน์ได้เอง
ใช่
อ๋อ
ขายได้เอง
ขายได้เอง
เหรอ
ครับ จะต่างจากบริบทที่แบบว่าเราจะทิ้งอะไรนะ มีสามถังอะไรเงี้ยนะ
อาๆๆๆ
แล้วทิ้งแล้วสุดท้ายพอรถมาเก็บเขาว่าไปเทรวมกัน
อาๆ
แต่เทศบาลเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้น คือเราจะไปเก็บขยะที่
แต่ละบ้านเขาจะรวมกันเองแยกกันเองค่ะ
ที่ไม่มีประโยชน์แล้ว
อืม
ที่เหลือเขาไปใช้ประโยชน์เอง
ครับ
ในในในแต่ละบ้านเลย
อืมเพราะนั้นแสดงว่าที่ที่พระแท่นเองเนี่ยอย่างชุมชนก็แยกขยะกัน
ใช่
ใช่ค่ะ
เอ่อเป็นเป็นปกติอยู่แล้วแล้วเราก็นำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย
ใช่ ใช่ครับ อย่างที่พี่หน่องพูดถึงแปลง Keyhole Garden เนี่ย
อืม
เราก็ส่งเสริมในเรื่องของอะไรอ่ะ ให้ให้ให้ทานอาหารปลอดภัย
ครับ
ทีนี้ทานอาหารปลอดภัยเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือ วัสดุที่เราจะใช้ทานอาหารอย่างเช่นผักต่างๆเนี่ยถ้าเราไปซื้อตลาดเนี่ย ยังไงก็ไม่ปลอดภัย เพราะมันมีสารเคมีปนเปื้อนเราก็ส่งเสริมให้ปลูกเอง
ครับ
ครับปลูกผักเหมือนปลูกผักสวนครัวอย่างเงี้ย
อะฮะ
แล้วเราก็ใช้เศษอาหารเหลือเหลือใช้เนี่ย แทนที่เราก็เอามาใช้ในแปลงแล้วก็มันจะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้เรา
ใช่
แล้วเราก็เก็บผักมากิน สุขภาพเราก็ดีแล้วเราก็ประหยัดด้วย นะขยะเราก็ได้ใช้ประโยชน์ด้วย
อืม ครับ
ครับ
อา
ทีนวันเลย
ก็ three in one ได้ทุกอย่างเลย
ใช่
ได้เลย
เรื่อง
ครับ
เรื่องขยะก็
อยากจะพูดอยากจะพูดเพราะว่าเมื่อกี้มีคน
เรื่อง เรื่องเรื่องขยะก็ดีอยู่นะ
มีคนเอามาทิ้งมีคนจากที่อื่นเอามาทิ้งยังไง
อืมแต่ก็แต่ก็ดีอยู่อย่างนะขยะนะเริ่มต้นจากพ่อโอแอล
อืม
อา
เขาจัดการให้ให้เอามาแลกข้องเอาขยะอันตรายมาแลก
อ่า
และไข่
พอแลกแล้วก็มาแลกน้ำยาล้างจาน แล้วเสร็จแล้วก็จะมีกองทุน เอาเวลาเจ็บป่วยก็นอนโรงพยาบาลได้คืนละร้อย
จ้ะ อา
เดี๋ยวก็ปีหนึ่งเดือนธันวาเนี่ย จะถึงแล้วเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยก็ต้องต่อสามร้อยหกสิบต่อปี แต่คุ้มครองได้ห้าคนแต่ฉันชอบแต่ฉันขาดทุนบ้านฉันเหลือสองคน เดี๋ยวรู้กับแม่
ได้ได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอห้า
อ๋อ
อ่ะอันนั้นได้ของเป็น
พันอ่ะ
อ๋อ
แต่แต่ดีนะ
<laughs> ได้กำไรไปแล้ว
ไหนบอกไม่มีแฟนไง
แยกคัดแยกขยะ ไม่ก็เขาเสียแล้วไงก็ไม่ที่ที่ที่นายกก้าวมาว่าได้ได้ไปแล้วคือว่าแฟนได้ได้ค่าจากกองขยะ
อ๋อเขาเสียแล้ว เออ อ๋อๆ
ห้าพันที่เราเข้า
ห้าพันบาท
อืมๆอืม
ไว้ต่อปี
ครับ
ปีปีหนึ่งปีหนึ่งถ้าเจ็บป่วยก็ได้หนึ่งครั้งถ้าเสียก็หนึ่งครั้ง
อืม
แล้วน้าเทืองเขาก็เป็นกรรมการของกลุ่มผู้สูงอายุด้วยเขามีกองทุนช่วยเหลือกันเมื่อถึงวันสุดท้าย
นั่นแหละ จ้ะ มี
นี่ก็เป็นกรรมการที่คอย
อ๋อ
ไปเก็บ
ดูแล
เก็บเก็บเก็บศพละสามสิบ
เออๆทำยังไง ครับ
จ้ะมากองทุนก็ที่ยันบอกเบื้องต้นนะมีกลุ่มห้าร้อย
ห้าร้อยคน
สมาชิกห้าร้อยกว่าคนกรรมการอีกประมาณสามสี่สิบนี่แหละ
ครับ
ประมาณกรรมการแล้วก็จะมีเสื้อสูทแบบเนี้ยคุม
อืม อืม
แล้วจะออกงานสมมุติว่าบ้านเนี้ยเคสเนี้ยเขาเสียชีวิตพวกฉันกรรมการก็รวมกันทุกหมู่ไปเก็บตังค์เก็บเสร็จแล้วก็จะมี
อืมต้องใส่สูทด้วยใช่ไหม
ใช่สูตรนายกตัดให้
นะ โอเค
นานแล้วไล่ปีแล้วเก่าแล้วว่าจะขอไม่ได้เปล่าไม่รู้
จ้ะ
<laughs> แล้วก็แล้วคราวนี้ก็พอพอถึงเวลาก็จะเอาเงินนะไป ออกงานกลางคืนเอาเงินไปมอบเอาหมื่นห้าไปให้แล้วไม่ได้หักค่าใช้จ่ายถ้าเมื่อเราสะสมไว้เมื่อถึงคิวคนไม่ถึงคิวเราก็ไม่เก็บเข้าถ้าถึงนั้นเราก็ไปเก็บ
อืม อืม
สามสิบสามสิบคนเสียเงินเก็บวันนี้พรุ่งนี้เขาตายเขาก็ได้
อืมฮึ
หมื่นห้า
อืมฮึ
ไม่หักค่าใช้จ่าย
ครับครับ
ไปเก็บด้วยใจ
อืม
ไม่มีหรอกที่ว่าจะหักค่าน้ำมันอ่าหักค่าน้ำมันหรือเขาจะมาซื้อเอ็มซื้อนิโพให้กินไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนั้นไม่หักให้
ไม่มีค่าตอบแทน
อืม
เขาเต็มเต็มเลย
ก็กรรมการก็มีหน้าที่ในการบริหารจัดการ
ใช่ใช่ทำด้วยใจไงจิตอาสา
จิตอาสา
ใช่และไอ้ขยะก็ก็ดีอีกแหละพอตายได้ห้าพันถึงจะได้น้อยแต่เราก็เต็มใจคือได้
ครับ
จ้ะถ้าแฟนฉันตายตอนนั้นน่าพูดเยอะหน่อยแฟนฉันตายก็คือคือได้จากค่าขยะจากพ่อโอเอลห้าพัน
อืม
แล้วก็ได้ที่นายกจัดกิจตังชมรมสูงอายุได้อีกหมื่นห้าก็รวมเป็นสองหมื่นพอดีได้ค่าโลง
อืมอืมเพราะเอาจริงๆนะ
อืมก็ทุนได้ไง
คุณผู้ชมคือเวลาที่
ทุนได้
มีเหตุนะอย่างในครอบครัวเราเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
คือหลีกหนีไม่พ้น
หลีกหนีไม่พ้น
ใช่ใช่เรื่องเนี้ยมันนี่ไม่ผลอยู่แล้ว
แต่ในในบางจังหวะเนี่ยมันก็เงินนี่มันจะเป็นนะท่านนายก
ใช่ครับ
มันมันมีค่าใช้จ่ายเออมันมัน
มันช่วยยามวิกฤตนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเยอะมากเลยนะ
อืม
เยอะมาก
อย่างใครบอกโอ้โหมันไม่มีค่าใช้จ่ายมันไม่ใช่มันโอ้โห
โอ้ยของก็แพงด้วยตัวเนี้ยอืม
สารพัดสารพัดแต่ก็กองทุนนี้ก็เลยไปช่วยเหลือผู้ที่เอ่อเอ่อแบบนี้เป็นอาจจะกรณีเสียชีวิตอาจจะแค่ได้ป่วยอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่จ้ะ ใช่ใช่ ใช่ ใช่อ่าใช่
อืม
แล้วได้ไอ้ขยะนี่ก็ได้ห้าพันนะ
อืมอืมอืม
อ่า แต่ว่าเจ็บป่วยก็ให้คืนละร้อยไปนอนโรงพยาบาลให้ค่าขนมคืนละร้อยได้ห้าร้อย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คนคลอดลูกก็ได้ห้าร้อย ในครัวเรือนนั้นนะ
อืม
เนี่ยทุกวันนี้ฉันก็โตมาเขามาไล่เปลี่ยนนะฉันก็โตเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดือนหน้าก็โตอีกแหละ
อ๋อ จ้ะ
สามร้อยหกสิบก็เก็บขยะแยกกันแหละแล้วก็เอาค่าขยะนั่นแหละเอามาให้เขาแล้วก็เลิกก็ไปซื้ออะไรก็อะไรกินแต่มันก็อยู่ท้องคนมันก็คัดได้ไม่เยอะหรอก
ครับ อืมอืมก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่ามีปัญหา
จ้ะ จ้ะ
นะครับก็คืออ่าเราก็มาร้องเรียนมาพึ่งพากับทาง
จ้ะ ได้ได้หมด
ใช่ค่ะ
ทางเทศบาลได้หมดเลยทุกเรื่อง
จ้ะได้มาทีไรร้องได้หมดแต่ต้องตามคิวนะ
อืม อ่าอ่าอ่า
จ้ะ
อ่าแล้วอย่างถ้าสมมุติว่าคุยกันในชุมชนเองเนี่ยมีปัญหาบ้างไหมครับเช่นเรื่องของการไปไปเก็บเงินไปอะไรต่างๆที่เป็นกองทุนที่เราเก็บเนี่ยเขาให้ความร่วมมือดีไหม
โอ้โหไม่มีปัญหาเลยเก็บง่ายมากเลย
เออ
ให้เวลาห้าวัน
ครับ
ฉันบอกว่าฉันมาอ้าวมาแล้วทีชาวบ้านก็ฉันยังไม่เก็บชาวบ้านก็ตั้งตารอให้เงินเพราะมีเสี่ยงตามไส้
อืม
เพราะว่าหัวหน้าครูวีนาเขาจะประกาศออกเสี่ยงตามไส้เทศบาลว่ามีผู้ผู้เสียชีวิตนะคนนั้นคนนี้นะอะไรเงี้ยกรรมการออกเก็บเงินได้แต่บัดนี้แต่แต่ถ้าฉันเป็นกรรมการหมู่บ้านฉันจะบอกว่า ฉันมาเก็บตังค์คุณไม่อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันออกให้ก่อน
จ้ะ อ่าฮะ
แล้วพอฉันออกก็มารวมให้กองทุนก่อนเอามาให้ให้อาจารย์วีนาเขาเป็นคนต้นบัญชีกับน้องก้อยแล้วฉันก็ไปเก็บคุณที่หลังว่าอ้าวเมื่อวานฉันออกมาให้สามสิบนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาก็ให้มาเก็บง่ายไม่มีปัญหา
ครับพี่หน่องพี่หน่องอยากจะฝากอะไรถึง
ค่ะ
อ่ะ
เอ่อพี่น้องประชาชนหรือว่าใครก็ตามที่เอ่อมี เรียกว่าอะไรอยู่ในชุมชนแล้วก็อยากจะทำแบบนี้ด้วยทำได้ไหมยังไง
ก็คือชักชวน ประชาชนนะคะ การคัดแยกขยะดีมากเลยค่ะ
เออ
อยากจะให้มาช่วยกันคัดแยกขยะนะคะขยะจะได้ลดลงค่ะ
อืมอืม
ค่ะแล้วก็มาช่วยกันออกกำลังกายนะคะ
อืม
สุขภาพแข็งแรงมากเลยค่ะแล้วก็มีความสุขค่ะ
อ่า มีความสุขเพราะฉะนั้นมีอะไรเนี่ยเราเราคิดกันเราเป็นชมรมเราสร้างกลุ่มมาแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปบอกทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะอยู่อย่างอย่างที่นี่คือเทศบาลตำบลพระแท่นเนี่ยท่านนายกเองก็พร้อมที่จะ
ค่ะ
support ท่านนายก
ใช่ค่ะ
ทิ้งท้ายสักสองนาทีครับว่า
ครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนไหมครับ
คือจริงๆฝากถึงประชาชนเนี่ยผมเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมครับเพราะว่าท้องถิ่นเราเนี่ยมันเป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดกับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านผมก็เลยมีนโยบายที่จะทำยังไงให้เทศบาลเนี่ยเป็นหน่วยงานที่เข้าถึงง่ายอันนี้ประเด็นแรกที่ทำให้ประชาชนเนี่ยติดต่อได้สะดวกนะครับโดยผมเนี่ยมีสติ๊กเกอร์เบอร์ตรงของเทศบาลมีมีนายกเบอร์ปลัดเบอร์กองช่างเบอร์คลังเบอร์รถ
ครับ
ambulance ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยติดทุกบ้าน ติดทุกบ้านเลยเวลามีเหตุฉุกเฉินหรือสงสัยให้สามารถโทรมาได้
โทรได้เลย
ครับ
โทรมาติดต่อได้แล้วต่อมาเนี่ยพอเทคโนโลยีมากขึ้นเนี่ยเราก็มี ไลน์ เราเราทำเป็น ไลน์ โอ เอ คือ ไลน์ Official เนี่ยมี คิว อาร์ Code ติดที่สติ๊กเกอร์เลยให้ประชาชนเนี่ย add ไลน์แล้วสามารถร้องเรียนผ่านเทศบาลได้ทุกเรื่องนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
เราจะมีแอดมินคอยตอบแต่แอดมินเราอาจจะตอบในเวลาราชการนะครับพอเรามีการตอบรับเนี่ยประชาชนก็จะรู้สึกว่าเออมีปัญหาอะไรเนี่ยสามารถติดต่อเทศบาลได้ง่ายสะดวกแล้วก็ได้รับการตอบรับได้รับการแก้ไขโดยทันท่วงทีเพราะแต่เดิมเนี่ยจะอาศัยแบบเออต้องไปบอกสธสธกว่าจะมาเจอนายกหรือบางทีไปเจอนายกทำงานเนี้ยเออทักทายฝากฝากบางทีนายกก็หลายภารกิจอาจจะลืมได้แต่อันนี้มันจะมีหลักฐานเลย
อืม
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตอบรับนะครับก็ทำให้รวดเร็วขึ้น
ครับ
ผมจะพยายามลดขั้นตอนทุกอย่างที่จะทำไงให้ดูแลประชาชนได้อย่างทันท่วงทีรวดเร็ว
อ่า
นะครับอันนี้ก็ทำให้ ทุกโครงการที่เราทำเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือ
ครับ
นะครับมีกิจกรรมอะไรต่างๆเขาก็จะทราบกันเรามีเสียงตามสายด้วย ประชาสัมพันธ์ทุกวัน
อืม
นะจันทร์ถึงศุกร์
อ่า
ก็จะทำให้ประชาชนรู้อ๋อตอนนี้เทศบาลเขามีโครงการนี้นะ
ครับครับ
ทำเรื่องนี้วันนี้ออกให้บริการเรื่องนั้นเรื่องนี้ชาวบ้านเขาก็จะเห็นอ๋อเทศบาลเขาทำงานนะครับ
อ่า
แล้วผมก็มีวลีเด็ดก็คือร้อยคำบ่นไม่เท่าไม่เท่าหนึ่งคำบอก ถ้าบ่นอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเนี่ยถามว่าเทศบาลจะทราบไหมครับ
ก็ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้เพียงแค่บอกแค่นั้นเองเทศบาลก็เข้าไปดำเนินการแล้วเนี่ยก็มีแค่นี้แหละครับ
ครับ อ่า โอเควันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่านนะครับแล้วก็วันนี้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมรับฟังด้วยเวทีชาวบ้านวันนี้ขอบพระคุณท่านนายกทรงศักดิ์นะฮะแล้วก็พี่หน่องแล้วก็ป้าเทืองนะฮะวันนี้ก็
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยจริงๆวันนี้ชื่นชม
ขอบคุณค่ะชมบ่อยอะเนี่ยเดี๋ยวก็เลิก
เอาละครับอ่าหมดเวลาลงเพียงเท่านี้วันนี้รายการของเราผมและทีมงาน
ขอบคุณค่ะ
เอ็น บี ที ภาคกลางลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ